สวัสดีครับเรากำลังจะมาตลาดน้ำ
ดำเนินสะดวกครับ
ดำเนินสะดวกนะครับ
ครับ อยู่ที่ราชบุรีนะครับ ตลาดนี้ครับถือเป็นตลาดที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองไทยครับตลาดแรกเลยครับ <coughs> เดี๋ยวลอง
วันนี้มาก็รู้สึกจะมี ผู้เข้าชมตลาดนี้แน่นพอสมควรนะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ
ครับลองไปชมกันนะครับ
งู เหลือมนะครับกับงู หลามทองนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับซึ่งจะให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปนะครับ บรรยากาศนะครับ หน้าตลาดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับ การค้าขายก็จะค้าขายด้วย เรือนะครับ มีการนักท่องเที่ยวก็จะซื้อของ นะครับแล้วก็ พวกแม่ค้าแม่ขายก็จะส่วนมากก็จะมีเรือนะครับ เรือที่จะ บรรทุกสัมภาระที่จะมาขายนักท่องเที่ยวนะครับก็จะมี สินค้าหัตถกรรมชาวบ้านนะครับ อ่านั่นไม่ใช่เสียงอะไรนะครับเสียงเป่าขลุ่ยเรียกนะครับ ครับเรียกว่าเสียงนกแล้วครับเมื่อกี้ผมก็เรียกว่าเสียงนก อ๋อ นี่มีคนเป่านะครับ
เดี๋ยวย่าดูก่อน อันนี้ทำให้ดู อันนี้อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
แวะทาน ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือแท้เลยนะครับนี่ครับแม่ค้า ราคาก็บ่งบอกแล้วครับ ยี่สิบห้าบาทครับ นี่คือการจ่ายตังค์นะครับการจ่ายตังค์เขาก็จะจ่ายด้วย เงินนะครับแต่ก็ต้องมีตะกร้าเพื่อส่งรับนะครับนี่นะครับ แหม่ก๋วยเตี๋ยวเรือพันแท้นะครับตลาดน้ำ นะ น้องหงเราก็ อุดหนุนแม่ค้านะครับแม่ค้าก็จะใช้ตะกร้านะครับ อ่ โอ้ อันนี้เราก็มาสั่ง ก๋วยจั๊บแล้วนะครับ นี่ก็ นะครับ กำลังปรุงนะครับ อืม นี่นะครับชามนี้ก็ยี่สิบห้าบาทนะครับ แหม ก๋วยจั๊บยี่สิบห้าบาทแหมมีกุ้งตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ เป็นไงคะคุณน้องหง อร่อยค่ะ อืมโอ้กุ้งตัวใหญ่มากเลยนะขอ โอ้โห ตามมาครับยังมีฝั่งหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะเดินข้าม สะพานไปฝั่งนู้นนะครับซึ่งมันจะมีร้านค้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เขาลือกันว่าที่นู่นอาหารอร่อยนะครับ
เจ้าเจ้าอย่าไปใกล้น้ำ